การดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาของภาครัฐ แล้วก็เอกชนของไทยอะครับ มีจุดแข็งด้านใดที่เราเนี่ยควรที่จะส่งเสริมต่อไปอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะจริงๆ ภาครัฐทำมาเยอะมากนะคะ ก็ต้องขอบคุณเรื่องนี้แล้วก็ตอกย้ำกันมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ จุดแข็งเนี่ยครบถ้วนหมดละทั้งเรื่องของการส่งเสริมให้เกิด infrastructure ต่างๆ ในทั้งเรื่องของ incentive ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องจูงใจ แต่อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ท่านผอก็บอกถึงเรื่อง mindset นะคะว่าสำคัญมาก mindset ของคนเนี่ยทำยังไงจะดึงขึ้นมาเนี่ยเรื่อง communication เป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆค่ะ แล้วก็การอย่างบางคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ใน field ของ Smart Mobility หรืออาจจะไม่ได้ touch กับ Data หรืออาจจะไม่ได้ touch กับทางกระทรวงต่างกระทรวงนี้นะคะ ก็อาจจะไม่รู้ว่ามีการทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะ เรื่อง communication เนี่ยสำคัญมาก แล้วก็อาจจะต้อง communication แบบเข้าถึงจริง ๆ ด้วยนะคะ อันนี้เราก็การ communicate แบบนี้อาจจะได้ two way communication อาจจะได้ feedback กลับมาว่าอ๋อเขาไม่ได้รู้ประเด็นนี้เลย หรือเขารู้แต่เขาไม่รู้จะเดินหน้ายังไงต่ออะไรเงี้ยค่ะ น่าจะเป็น two way communication ที่ที่เป็นสิ่งที่เสริมในเรื่องของจุดแข็ง เพราะภาครัฐก็ทำมาค่อนข้างเยอะมากแล้วค่ะ
ด้วยกันนะคะโอเคก็
ได้ครับ
เห็นด้วยเหมือนกันเลยถ้าจริง ๆ แล้วเนี่ย เรียกว่า ประเทศไทยเราเราต้องภูมิใจนะคะว่าในแง่ของ infrastructure เราไม่ได้เป็นรองน้อยกว่าใครนะคะ ในแง่ของ usage ในแง่ของ user เนี่ยเราก็ใช้กันอย่างเรียกว่า lead ในหลาย ๆ ประเด็นเลยแต่อันใหญ่ที่เรายังขาดก็คือว่าเราเป็น user ที่เยอะแบบถ้าเวลาเราพูดถึงแบบโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยประเทศคนไทยเราอยู่top top ห้าไม่ใช่ top สิบเลยนะ top ห้าเวลาเราพูดถึง เอ ไอ generative เอ ไอ ล่าสุดเนี่ยที่มีการทำ study กันผลออกมาเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วเองเนี่ยเออก็แอบดีใจแล้วก็ question นิดนึงนะคะว่า user ไทยก็ติด top top ของโลกอีกเช่นกันนะคะ แต่เวลาเราพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราไปใช้อะไรกัน เราเราพูดถึงแบบในแง่ของเทคโนโลยีเนี่ยเราใช้เพื่อ entertaining เรายังไม่ได้ใช้ในเชิง productivity ฉะนั้นเนี่ยกลับมาถึงตรงนี้ว่าเราจะทำยังไง infrastructure เรามีละนะวันนี้ประเทศไทย infrastructure แบบสุดยอดไปไปแบบทั่วทั่วประเทศไทย แต่ว่าเราอยากได้คนสร้างค่ะ เราอยากได้คนที่มาเป็นในเชิงของเทคโนโลยีที่เป็นคนสร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่ creative อย่างเดียวคือเป็น developer ด้วย แล้วเพื่อที่ว่าจะช่วยทำให้ตรงนี้ของเราเนี่ยมันมันแข็งแรงขึ้น อีกอันหนึ่งก็คือว่าสร้างในฝั่งของประชาชนเอง หรือภาคภาคเอกชนเอง เราอยากได้เราอยากเห็นการที่เข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ แล้วสร้างในลักษณะที่เป็นในบริบทที่ตอบโจทย์ประเทศไทย อันนี้สำคัญนะคะ แต่ว่าทางภาครัฐทำไปเยอะ แล้วก็เห็นด้วยอีกอีกเช่นกันนะคะ เรื่อง communication ทำแล้วต้องบอกประชาชนค่ะ บางครั้งเรามีเครื่องมือดีๆ มากเลยนะคะ ที่อยู่ในในองค์กรของภาครัฐ แล้วถ้าไม่ได้ทำงานร่วมร่วมด้วยอย่างใกล้ชิดเนี่ยเราจะไม่ทราบว่ามีของเหล่านี้อยู่ ก็อยากจะให้บอกกับคนประชาชนด้วยว่ามี แบบเรื่องของอย่างเมื่อเช้าที่เราได้ยินแบบหลายเรื่องที่น่าสนใจมากว่า มีการที่จะสนับสนุนเรื่อง บี โอ ไอ อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย อันเนี้ยบอกประชาชนด้วยค่ะ แล้วบอกด้วยว่าช่องทางในการที่เราจะเข้าถึงเนี่ยเข้าถึงยังไงบ้าง เพราะเชื่อว่ามีคนอีกหลาย ๆ คนที่พร้อมจะลงทุนและพร้อมที่จะลุกขึ้นมาทำงานทางด้านนี้ค่ะ
โอเคครับก็เมื่อสักครู่เราพูดถึงจุดแข็งกันไปแล้ว ทีนี้เจมก็อยากจะสอบถามว่า แล้วเอ่อในช่วงการดำเนินงานที่ผ่านมาครับมีจุดอ่อนบ้างไหมที่เราควรที่จะแก้ไขปรับปรุง แล้วก็ถ้าหากมีเนี่ยเราควรทำยังไงครับ
ค่ะ ก็อาจจะไม่ใช่จุดอ่อนได้เป็นจุดต้องเติมเต็มแล้วกันนะคะเมื่อเมื่อสักครู่มีผู้บริหาร เอ ไอ เอส พูดถึงว่าถ้าเกิดเราจะเห็น Smart City ในปี สองพันห้าสิบ เราคงไม่ได้ทำกันแค่ปี สองพันสี่สิบ เราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ นั่นแปลว่านับจากนี้ไปอีก สิบ กว่าปีเนี่ยก็คือคนที่จะทำให้เกิด Smart City ไม่ใช่ Infrastructure นะคะ คนค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่ เยาวชนคนรุ่นใหม่ User ที่ต้องใช้ในอนาคต เราต้องสร้างแต่วันนี้ อย่างที่บอกเลยค่ะ School Education สำคัญมาก ถ้าเราไม่ใส่โปรแกรมเหล่านี้เข้าไปให้นักเรียนในโรงเรียน วันนี้นี่นักเรียนรู้นะคะว่าประเทศกำลังจะมี Smart City แต่ไม่มีหลักสูตรเหล่านี้ในโรงเรียน เพราะฉะนั้นเด็กไม่รู้จะทำอะไรต่อ เขาก็ไปหาการเรียนข้างนอก เพื่อที่จะไปสร้างอะไรขึ้นมา หรือสร้างโปรแกรมอะไรขึ้นมา ซึ่งสุดท้ายอาจจะไม่ได้ถูกเอาไปใช้นะคะ จริงๆ ถ้าเราใส่เข้าไปในหลักสูตร <coughs> หรือว่าให้เด็กๆ พวกนี้ได้มีส่วนร่วม engagement จะเกิดขึ้น แล้ว Smart City ไม่ได้เกิดเฉพาะโครงสร้าง แต่มันเกิดจากคนค่ะ และปี สองพันห้าสิบ เราน่าจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นค่ะ
คุณสภาวดี
ก็ขออนุญาตสไลด์ขึ้นอีกทีนะคะ ขึ้นหรือยังเอ่ย คืออยากจะบอกว่าถ้าถามว่า Smart City เนี่ยน่าจะมียังไงนะคะ คือมุมที่มองคือโอเค education ต้องมา แต่อีกจุดหนึ่งเลยเนี่ยที่จะฝากไว้กับทางภาครัฐด้วยนะคะ คือ Data ค่ะ เราจะทำยังไงดีที่เราจะสามารถ คือ Smart City มันจะเกิดขึ้นได้มันต้องมี Data ที่มัน integrate กัน จะทำยังไงดีที่เราทลายทลายไอ้กำแพงที่บอกว่าเออแบบการใช้ Data cross แบบ เอ่อ department กันเนี่ยจะทำกันยังไง แต่แต่ทั้งในทั้งนั้นเนี่ยต้องใช้อย่างถูกต้องต้องมี ecosystem ที่มัน secure ต้องมีการวางแผนที่ชัดว่า Data เนี่ยมัน secure ด้วยนะ Data ต้องมานะคะ อันที่สองก็คือเรื่องของการที่มองเทคโนโลยีแบบ integrated ไม่มองเป็นไซโล ไม่มองว่าอยากจะใช้ระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะเพื่อเพื่อดูแลเมืองมี ซี ซี ที วี ทั่วเมือง แต่มันไม่ได้ไปเชื่อมกับอย่างอื่น อันนี้ไม่เอาละต้องไม่ทำนะคะ วันนี้เราเรามี bridge เรามีแบบหลาย ๆ อย่างที่มันสามารถเชื่อมต่อเทคโนโลยีได้ง่ายขึ้นถูกลงด้วย ก็ใช้อย่างให้ถูกต้อง พอได้สองอย่างนี้มาเนี่ยเรื่องอื่น ๆ ก็จะตามมาค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ waste management เรื่องของ resources แบบ management แล้วก็การมองแบบ city แบบที่แบบเราจะมาบริหารจัดการเมืองยังไง บริหารน้ำยังไง บริหาร energy ยังไง ของอย่างนี้จะตามมา แต่มันจะมาได้คือต้องมีข้างบนก่อน คือเรื่องของ Data กับการวางแผนที่ใช้เทคโนโลยีที่แบบว่า integrate กันได้ค่ะขอบคุณค่ะ